น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้นะมี Daiwa สปินที่ราคาหลักร้อยมาแล้วนะใครอยากเห็นมั่งมาดูกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็น Daiwa RS นะครับ RS นะนี่ body เป็นดำทองนะครับสวยงามมากแขนเป็นแกนนะครับแขนเป็นแขนแกนเสียบนะเปลี่ยนได้เปลี่ยนซ้ายขวาได้นะครับเปลี่ยนได้ซ้ายขวาเลยนะครับก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะนี่นะตัวรอกนะครับมีตั้งแต่เบอร์500ไปยันเบอร์ 6,000 แต่ทีนี้เผอิญของที่ได้มาได้มาแค่เบอร์1,000เบอร์ 2,000 2,500 3,000 และ 4,000 ได้มาไม่เยอะนะครับเบอร์ละไม่กี่ตัวบอกเลยว่าราคาถูกมากเท่าไหร่รู้ไหม690 บาท โคตรถูกเลยนะ690 บาทครับ ทุกเบอร์ราคาเดียวกันทุกเบอร์ราคาเดียวกันเลยแต่ไม่แน่ใจว่าเบอร์ 5,000 6,000 เดี๋ยวของมันยังไม่มานะพอดีของมันหมดนะครับเดี๋ยวของมันมาอาจจะราคาโดดไปนิดนึงมั้งนะเพราะมันเป็นเบอร์ใหญ่นะครับดูนะ ความลื่นนะครับ เนี่ยใครอยากหารอกตีเหยื่อปลอมงานแบรนด์ Daiwa นะครับนะสบายๆเลย690 บาทแค่นั้นเองครับผมนะรอบ 5.2 นะครับน้ำหนักตัวรอก220 กรัมนะเดี๋ยวว่าชอบทำเบาๆนะครับกำลังเบรก5กิโลนะครับ3 ball bearing โอ้ยแค่นี้จบแล้วนะครับเบรก5กิโลนี่เล่นได้หมดนะช่อนชะโดเล่นได้นะครับได้หมดเลยเก๋ากระพงกระมงกระมังเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับนะดูดิสวยไหมดูแขนเห็นไหมทองนะครับดำตัดทองนะสวยมากเลยนะครับตัวนี้ นะใครหารอก Daiwa ราคาหลักร้อยเล่นตัวนี้แนะนำเลยครับสวยงานดีครับผม